อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปไหน ถ้าไม่ดูคันนี้กับรถปีใหม่ๆสุดๆ กับราคาโดนใจ NISSAN Note หนึ่งจุดสอง ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ท็อปสุดๆเลยทีเดียวกับราคาตัดสด สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมส่งทั่วไทยสไลด์ส่งถึงหน้าบ้าน คันนี้จองกันด่วนๆครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์ครับ ซื้อสดพูดคุยราคากันได้ รถงามๆเดิมๆสวยใสฟุ้งฟิ้งคันนี้ต้องบอกว่าสภาพ เก้าสิบห้า บวกๆเลยนะครับ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ สวยงามจริงๆ เหมือนสภาพรถป้ายแดงออกห้างยังไงอย่างนั้น เจ้าของเดิมดูแลอย่างดีครับ รถบ้านแท้ๆไม่ใช่รถประมูลครับ คันนี้พร้อมกันเลยทีเดียวครับ ใครสนใจอยู่บางบัวทองนัดหมายการดูรถ ส่วนใครอยู่ไกลวิดีโอคอลดูรถได้เช่นเดียวกันครับ รับรองไม่ผิดหวังอัตราการสิ้นเปลืองประหยัดน้ำมันมากๆครับ NISSAN Note คันนี้สวยงามลงตัว หน้า minor change สวยงามจริงๆ ใครสนใจรีบด่วนเลยครับ โทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า รถดีรถสวยเอกสารครบ จัดส่งทั่วไทยต้องคันนี้